วันนี้นะคะงานผิวพลอยจะใช้ตัวนี้เลยค่ะ เป็น Sola Foundation Primer นะคะ เป็นรองพื้นนะคะที่ผสม Primer ด้วย แล้วก็มี SPF 50 PA บวกๆนะคะทุกคนนี่พลอยจะใช้เบอร์ 2 กับเบอร์ 3 ผสมกันนะคะ จะพอดีกับผิวของพลอยเลย คือเบอร์ 2 แล้วส่วนนี้คือเบอร์ 3 นะคะ จะเห็นสีเลยว่านี้จะออกแบบผิวขาวเหลืองก็จะผิวสองสีหน่อยเนาะ นี่พอผสมมาแล้วก็จะเป็นสีประมาณนี้นะทุกคน ก็ตบไปเลย เนื้อเขาค่อนข้างบางเลยนะเกลี่ยง่ายมากเลย นี่นะคะทุกคนเป็นผิวหลังจากที่ลงไปรอบเดียวเมื่อกี้เนาะแบบบางๆเลยนะคะ เนี่ยคือปกปิดรูขุมขนเลย หน้าตาคือมีความสว่างขึ้นเลยนะจากเมื่อกี้นะคะทุกคน ผิวดูไบรท์ดูใสแบบสาวเกาหลีเบาผิวสุดๆนะคะ ได้ผิวสวยๆแบบนี้เลย
Sola.